สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้ทั้งช่องเราจะพามาตาม สูตรหวยลาวพัฒนานะคะ ของพ่อทองดีเซียนวาปีปทุมในงวดวันจันทร์ที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขออกเลขเบิ่นนะคะท่านผู้ชมเลขของพ่อเฮากะ หลุดไปเนาะคะ งวดที่ผ่านมา เป็นธรรมดาเนาะคะท่านผู้ชมตัวเลข กะมีเขาแน่หลุดแน่นะคะสำหรับเลขจับคู่นะคะ งวดนี้นะคะ ช่องเฮากะลง สูตรหวยพันลาวพัฒนาของพ่อเฮาให้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าปกติแล้วพ่อเพิ่นบอกว่าเลขบ่หลุดหลายงวดเนาะค่ะบ่เกินสามงวดเนาะค่ะแต่ว่าที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมหลุดแล้วสี่งวดเนาะค่ะงวดนี้ เป็นที่น่าจับตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า พ่อเฮาบอกว่าบ่น่าจะเกินนี้นะคะ สำหรับสูตรหวยรายวันนะคะลาวพัฒนาของพ่อเฮานะคะ งวดนี้เพิ่นได้แยกบนแยกล่างให้เลยนะคะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบจังพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อเพิ่นบอกถ้าบ่ลงเนาะค่ะกะย่านเลขเข้าตรงๆอีกเนาะค่ะก็ให้ลงไว้เป็นแนวทางนะคะ เพื่อผู้ใดมักผู้ใดชอบจังตัดสินใจเอาเนาะค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆก็ได้เนาะเนาะค่ะท่านผู้ชมแนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะพิจารณาเอาเนาะค่ะว่ามัก ชอบเลขกับเซียนท่านใดนะคะ สำหรับเลขพ่อเฮางวดนี้จะได้เป็นตัวใดแบบใดก็เชิญไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้เพิ่นเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ พ่อปกติเลขถ้ามันหลุดหลุดเออหลุดประมาณจักงวดพ่อ
ตามตะเกาบ่หลุดโดนปานนี้ได้ล่ะ
อืมบ่เกิน สามสี่ งวดก็เข้าแม่นบ่
เปลี่ยนมาแตะว่าเลขสูตรล่างของมัน เขาไม่ว่างอ่ะนะสูตรล่างที่บอกตัวน่ะสิบสองอ่ะนะ
อืม เอา
วิ่งสองตัวเดียวแม่
โอ้ห้วย อ๋อปกติจะบ่หลุดโดนแม่นบ่พ่อ
บ่ได้งวดว่างันบ่
บ่ ด่าแล้วเนาะพ่อตัวเลขก็มีเขาแน่หลุดแน่เนาะแต่ว่างวดนี้รู้สึกว่าเลขมันเบิ่นหลายเนาะพ่อเลขของพ่อเฮากะหลุดหลุดงวดสี่งวดเนาะพ่องวดนี้ก็เป็นที่น่าจับตาอีกแล้วเด้อซั่นห้วยถ้าซั่นก็บ่พลาดคือเก่าพ่อเอาลงลงให้แฟนช่องพิจารณาถ้าผู้ใดมักจังเอาเนาะพ่อเนาะ
เลข เออเอา
ผู้
ก็คือกัน
โอ้งวดนี้เป็นจังไดพ่อเป็นตามั่นใจบ่งวดนี้เอา ลงให้แฟนช่องเฮาเบิ่งก็ได้พ่อ เพื่อ
เอาเอาลง
ผู้มัดเนาะเอามา ถ้าผู้มักจังจัดเอา
ลางลางคือลางเด้อบัดนี้
อ๋อแยกบนแยกล่างมันพ่อ
เออบนบนมีอยู่หกหาง
อ๋อ บนบัดนี้
ลาง เออลางไม่ยกเก้าหางว่างหันก็ถือลางไม่ว่างหันน่ะ
อ๋อเพราะว่างวด
วิ่งสองตัวเดียวว่าหันเลย
ของ ของเฮาบ่ได้ลงล่างให้แฟนช่องเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
พออันนั้นคือสูตร
อื ม
บนลางคือพอบอกงวดที่พอส่งให้ตัวตะกี้
ค่ะ
อันบนลางเนี่ยมันเข้าหมดอย่างนี้งวดนั่นน่ะ
ค่ะ
งวดดอกเก้าสองงวดดอกสี่หกกันนะ
เออ เอาพิจารณาเอาซั่นพ่อถ้าผู้ใดมักจังพิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
เอาพิจารณาเอาวิ่งบนเด้อ
อ่า
วิ่งบนคือแปด
แปด
เออ นี่ แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
ให้แปดตัวเดียวบ่พ่อเลขวิ่ง
เออแปดตัวเดียวเลย
อืม เออแปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดสามเนาะค่ะ
แปดห้าแปดหกแปดเก้า
โอ้ย แล้วก็แปดห้า แปดหกแล้วก็แปดเก้าพ่อ
เออในแปดห้าแปดหกแปดเก้า
ค่ะ
บัดนี้ข้างล่างเด้อบัดนี้
ค่ะ
ล่างวิ่งศูนย์กับเจ็ด
ล่างวิ่งศูนย์กับเจ็ดค่ะ
เออจับคู่สามศูนย์สามสองสามสี่
สามศูนย์ สามสองแล้วก็สามสี่ค่ะพ่ออ่ะ
เออเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่
เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ค่ะ
เออแปดศูนย์แปดสองแปดสี่
แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ค่ะพ่อ
เน้น เน้นสามสองสามสี่
อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพ่อนะ งวดนี้พอเฮาฟันธงให้แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะพ่อเนาะเพราะว่าเลขชุดเต็มเนาะ
เออ เสียเลขชุดเต็ม
ค่ะไอเอาเน้นเน้นบนหรือล่างก่อนครับพ่อ
เน้นไหนไอ้นี่เน้นบนแปดห้าแปดหกแปดเก้าเน้นบน
เน้นบนมีแปดห้า แปดหกแล้วก็แปดเก้าค่ะ
เออแต่นี่ข้างล่างเน้นสามสองสามสี่
ข้างล่างเน้นสามสอง สามสี่ค่ะพ่อ
เออเจ็ดสองเจ็ดสี่
เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ
เออนั่นแหละ
อืม กะ
ถ้าเราสูตรล่างไปมันถือแต่ว่าสูตรล่างพอไปออกออกบนก็มีแม่สองสองก็มีแม่หนึ่งสองก็มีว่าหันน่ะ
ค่ะ กะธรรมดาตัวเลขเฮากะแนวทางก็คือแนวทางเนาะพ่อเนาะถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็พิจารณาเอาเนาะค่ะ เพราะว่าที่จริงเลขบ่บ่เคยหลุดหลายปานนี้มันบ่พ่อ
จ้ะ
หลุดสามสี่งวดก็กลับมาเข้าเนาะ
พอพอพอ เออสองงวดงวดสามกับ
อื มค่ะ งวดนี้เป็นที่น่าจับตาเด้สันเพราะว่าตอนแรกเฮาว่าจะหยุดก็หยุดบ่ได้เนาะพ่อเนาะเพราะว่า ถ้าหยุดเขารั่วๆอีกก็งานเขาเฮาอีกแล้วเนาะพ่อว่าบ่ลงให้แฟนช่องเบิ่งเนาะ
เออ
มันบ่
เออคือเก้าแปดผ้ารวยหมูพอเตี้ยมันมันโตมาเอา
ค่ะ
คนว่าปล่อยโลด
อ่าแม่นแม่น
อาจารย์มา อาจารย์ได้เพิ่นกับพลาดคือกันละย่ามเข้ากับเข้าคือกันเพิ่นว่า
อัน มันก็ปกติก็เป็นจั่งซั้นล่ะพ่อ เอ่อก็แนวทางก็บ่มีเป็นไปบ่ได้ดอกสิเข้าคุมื้อเนาะพ่อเนาะก็มีเข้าแหน่หลุดแหน่เนาะ
เออเพิ่น เพิ่นบ่มักก็ให้เพิ่น ผ่านเพิ่นมักก็ให้เพิ่นเรียกเอา
อืม แม่นๆถ้าผู้ใดมักสูตรกับพ่อเฮาเนาะค่ะสำหรับไอ้เลขวิ่งวิ่งบนแปดนี่พ่อฟันธงตัวเดียวพร้อมงวดนี้แม่นบ่พ่อ
ตัวเดียวเลย
อืมถ้า
คือว่า พอสองตัวเดียวคือ มาเลยสองนั่นน่ะ
ค่ะ ถ้าสายวิ่งสายรูดนี่พิจารณาเอาเลยเนาะพ่อเนาะเลขแปดบนเนาะ กะงวดนี้พ่อทองดีเฮากะให้เพิ่นกะฟันธงแยกบนแยกล่างให้นะคะ
อืมนั่นล่ะ
แล้วก็เลขพ่อเฮาส่วนมากถ้ามาจะมาตรงๆเนาะพ่อเนาะเพิ่นจะฟันธงคือว่าบ่ให้กลับเนาะพ่อถ้ากลับก็คือเป็นโตกันไปเนาะ
นั่นล่ะ ละสิบบาท
อืม
โตกลับไปห้าบาทจังซั่นละ
ค่ะ เพราะว่าพอเฮาก็เป็น คนมักเล่นคือกันก็อยากให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยเนาะพ่อเนาะ โอเคพ่องวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้เพเลขของพ่อเฮากลับเข้ามาแตกรัวๆยกช่องเหมือนเดิมพ่อสำหรับงวดนี้
แต่ว่า
ค่ะ
ว่าหวย พอว่าเนี่ยเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะ
อาสาธุพ่อค่ะให้เขาปังๆก่อนจะไปฮอดไทยก็ให้มาลาวก่อนเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะขอให้ได้ขอให้มา
แชมป์ เออ
ค่ะ
ล่ะลูกตีรถ
ค่ะขอขอบ
พิจารณาเบิ่งอย่าเล่นหลายเด้อให้มันเข้าแล้วจังสะทุ่มมันบัดนี้
ค่ะ แม่นแม่นอันงวดงวดงวดที่ต่อต่อเออเพราะว่ามันกำลังต่อหลุดนี่ก็พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะพ่อเนาะฟังๆเบิ่งก่อนเนาะ
พอเมืองก่อนเด้อจังซั่น
เออถ้าเขาถ้าเขาก็จะมักจะเข้ารัวๆต่อเนื่องหลายงวดเฮาจังพิจารณาต่อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ แนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะฟังเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อไอ้งวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาพ่อขอขอบพระคุณพ่อหลายๆจ้าที่แบ่งปันแนวทางพ่อขอบพระคุณค่ะ
ตาขึ้น เชื่อ
สวัสดีค่ะ
สาธุเด้อลูก
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะ เสียงที่ พ่อทองดีเฮาเซียนวาปีปทุมนะคะเพิ่น confirm ให้งวดนี้นะคะ น่าจะมานะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดนี้พ่อเฮาบอกว่าบ่เคยหลุดหลายปานนี้นะคะ งวดนี้เลข เพิ่นแยกบนแยกล่างให้นะคะ เลขบนเพิ่นวิ่งแปดตัวเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูด พอเฮาฟันธงให้ตัวเดียวเน้นๆนะคะ แล้วก็เลขจับคู่บนเพิ่นจัดให้หกชุดหกหางมีแปดสองแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดหกแล้วก็แปดเก้านะคะ พอเฮาเน้นให้สามชุดสามหางคือแปดห้าแปดหกแล้วก็แปดเก้านะคะสำหรับเลขล่าง งวดนี้พอเฮาให้วิ่งศูนย์กับเจ็ด พอเฮาจัดชุดเต็มให้เก้าชุดเก้าหางมีสามศูนย์ สามสอง สามสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสี่นะคะ ถ้าเลขแปดมาจะเป็นแปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่นะคะสำหรับเลขแปดนี่พอเฮาบอกว่า มั่นใจหลายกว่าหมู่เนาะค่ะได้เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลย มีสามชุดนำเนาะค่ะสำหรับเลขแปดเนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อพอเฮาเน้นให้แค่สี่ชุดสี่หางคือสามสอง สามสี่ เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสี่นะคะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลสูตรหวยลาวพัฒนาของเซียนวาปีปทุมนะคะ ในงวดวันจันทร์ ที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะผู้ใดมักผู้ใดชอบมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศก็พิจารณาเอานะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆก็ได้นะคะท่านผู้ชมตัวเลขทุกตัวก็มีเขาได้หลุดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสุขผู้สุขคนค่ะสวัสดีค่ะ